บมาครับ ไลฟ์แล้วไลฟ์แล้วไลฟ์แล้ว
ไลฟ์สดอยู่ไหมคุณ
มาตรงนี้เลยให้เห็นบรรยากาศข้างหลัง
เดี๋ยวเราดูก่อนว่า
สวัสดีครับสวัสดีครับผมนะครับพ่อครัวแมวให้บริการจัดเลี้ยงนอกสถานที่ที่คนจังหวัดสมุทรปราการส่วนใหญ่เลือกใช้ครับวันนี้ครับพามาอยู่กันที่โรงแรมอมาแรนธ์สุวรรณภูมินะครับ
เรียนเชิญพี่เจกครับพี่เจกอยู่ไหม
จัดเลี้ยงนอกสถานที่ด้วยอาหารแบบบุฟเฟ่ต์แบบนี้ครับผมนี่
คุณเจกอยู่ไหมครับคุณ เจกครับ มอบไมโครเวฟหน่อยครับผมคุณเจกเชิญครับ
อาหารบุฟเฟ่ต์สำหรับจัดเลี้ยงพนักงานนะครับแขก
เดี๋ยวบอกเลยเพราะว่าไม่ได้ติดของขวัญนะครับ
160 ท่านนะครับวันนี้พ่อ ครัวแมวครับขนไลฟ์เฟ่มาบริการให้ถึงที่นะครับ
ไมโครเวฟจากพี่เจกครับไมโครเวฟพี่เจกเลยครับ
ในงานเลี้ยงปีใหม่ของโรงแรมนะครับผม
ไมโครเวฟ ไมโครเวฟ
โรงแรมนะครับยัง มีความไว้วางใจให้พ่อครัวแมวมาจัดอาหารสำหรับงานเลี้ยงพนักงานรับรองว่าอาหารเราอร่อยไม่ผิดหวังแน่นอนครับมาดูที่ไลน์บุฟเฟ่ครับว่ามีอะไรบ้างครับมาดูครับ
ยกกลับบ้านไปเลยนะ คุณขับเรื่องจำมาทีพี่ตั้งครับผมพี่ตั้งไหน
นี่ ใครจะใช้บริการจัดเลี้ยงนอกสถานที่นะครับ
พี่ตั้ง
สามารถติดต่อกับผมพ่อครัวแมวให้มาได้เลยครับ
แล้วไมโครเวฟ
นี่ที่ไลน์บุฟเฟ่นะครับนี่เรามีจานแบบให้แบบนี้ครับปกติร้านบุฟเฟ่จะใช้จานใบเล็กครับแต่ร้านพ่อครัวแมวใช้จานใบใหญ่ครับ
แล้วแต่ไงเนี่ยก็กลับเลยนะ
เรามั่นใจว่าอาหารเราอร่อยและมีปริมาณเพียงพอเราจึงใช้จานใบใหญ่แบบนี้ครับผมนี่ดูนะครับ
ถ่ายรูปกันหน่อยครับถ่ายรูปกันหน่อย เบนเก็บรูปไปนะครับ
วันนี้ลูกค้าสั่งอะไรบ้างนี่ข้าวหอม
น้องเบนก็สมาชิกใหม่ผมนะครับ
ขนมจีนแกงเขียวหวานครับนี่ครับ แกงเขียวหวานเราน้ำเข้มข้นครับนี่
ไปเชื่อความบุคคลนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับเจกขอบคุณคุณเจกนะครับ
กล้องดูเข้ามาดูใกล้ๆครับนี่ลูกชิ้นนะครับ เราใช้ลูกชิ้นปลากายนะครับผมไม่ใช้ลูกชิ้นแป้งนะครับรับรองว่าอาหารเราอร่อยแน่นอนครับน้ำแกงอร่อยวัตถุดิบดีอาหารจึงอร่อยนี่ครับเมนูเด็ดครับผมไก่ผัดพริกแกงสุโขทัยนะครับใช้ไก่บ้านนะครับผัดกับ พริกแกงสูตรสุโขทัยครับรับรองว่าอร่อยเผ็ดร้อน
เชิญพี่ชัยดีกว่าครับพี่ชัยอยู่ไหมครับ เชิญพี่ชัยพงษ์พัฒน์นะครับในเรียน manager พี่ชัยอยู่ไหมครับพี่ชัยครับของพี่ชัยเยอะนิดนึง
แล้วก็ของทอดวันนี้ครับลูกค้าสั่งเป็นพวกกับแกล้มเป็น นี่ครับสันคอหมูทอดครับหมักกับลูกผักชีครับนี่กล้องแพนดูครับเราจัดให้สวยๆแบบนี้นะครับ
นะครับ มอบของรางวัลให้เป็นเกียรติเลยครับ
นี่มีดอกไม้ให้ด้วย รับรองว่าคนจัดงานไม่เสียชื่อแน่นอนครับนี่อีกหนึ่งเมนูกับแกล้มนะครับวันนี้เป็นงานเลี้ยงตอนเย็นนะครับลูกค้าสั่งเป็นนี่เลยครับ
หมายเลข 26 27นะครับ
ยำหมูยอครับรสเด็ดแบบนี้ครับผมดูจากสีนะครับกล้องค่อยๆแพนลงเรา
เงินสดนะครับเงินสด
ลองดูความ
จากพี่ชัยนะครับกองแรก
เผ็ดร้อนนะครับ รับรองว่าอร่อยแน่นอนครับ
แล้ว
อันนี้ครับเป็นเมนูต้มแซ่บกระดูกอ่อนนะครับกระดูกหมูครับพายแก้ว
เรียนเลย คุณมงคลกันปัญญา
ทำกับต้มแซ่บนะครับ
ครับผมพี่มงอยู่ไหม
นะครับใครใช้บริการจัดเลี้ยงแบบนี้นะครับก็สามารถติดต่อกับผมพ่อครัวแมวได้เลยครับทำบุญบ้านงานบวชงานแต่งประชุมอบรมสัมมนานะครับ
รับหมด ไม่ได้จบไหม
ชุดนี้เป็นแขกทั้งหมด160ท่านนะครับค่าอาหารท่านละ200 บาท
ยังมีเงินอยู่นะครับยังมีเงินอยู่
เท่านั้นครับผมทำบุญบ้านงานบวชงานแต่ง
เงินสดนะครับ
ประชุมอบรมสัมมนาติดต่อพ่อครัวแมวได้เลยครับ
ไปนะครับ
บ้านพ่อครัวแมวได้ทุกช่องทางครับผมไม่ว่า Facebook YouTube IG หรือ TikTok นะครับสำหรับวันนี้ครับลาไปก่อนครับ
คุณปิยวานโภควัฒนกุลนะครับทีมงานนะครับ
ใครจะติดต่อพ่อครัวแมวติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0861124468 หรือ
ทีมงาน
ID Line
เดี๋ยวพี่ชายรับไปให้นะครับโอเค
@เชฟแมวครับค้นหาพ่อครัวแมวได้ทุกช่องทาง Facebook YouTube IG หรือ TikTok ค้นหาพ่อครัวแมวได้เลยวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
นี่ครับมี 3 นะครับต่อไปเป็นเสื้อยืดนะ
อ้าวยังไม่ปิดยังไม่ปิด
ซัมเมอร์กำลังจะมานะครับ